โอ้ เสียหญ้าแต่เช้าแท้ หญ้าให้งัวพร้อม หญ้าออกจากอ้อยนำพร้อม ได้ประโยชน์สองทาง ได้การ
แม่มันยืนบ่ได้มื้อเดียว จนว่ายุบลงท้องมันก็ได้
ได้ประโยชน์สองทาง เสียหญ้าให้อ้อย ได้หญ้าให้งัวกินพร้อม ช่วงนี้อากาศมันแล้งเนาะ <coughs> เป็นไดเกาะ งัวเป็นหยัง
นั่นแหละครับ มันไล่ งัวน้อยมันของกัน มันไล่ มันขาโคแยกโคแยกอยู่
เชือกมันของมันดึงกัน ล้ม
ของเชือกแม่เพิ่นของบ่ โอ้ ตัวนั้นน่ะบ่ ตัวใหญ่น่ะบ่
แม่งัววัยรุ่นน่ะนะ
ขาเพิ่น
เอาเขาเมือแล้ว
ขาเพิ่นหักเด้ครับน่ะ ฮะ ขาหักเลยนั่นน่ะ เบิ่งลักษณะทางกายภาพแล้วนี่ คือขาหักนะนี่ นี่ เบิ่งลักษณะทางกายภาพแล้วนี่ น่าจะหักนะครับ นี่ เพราะว่าเบิ่งกระดูกโครงสร้างเพิ่นแล้วนี่ผิดรูปเลยนี่ ครับ เพิ่นน่าจะเคาะเชือก ซอก เคาะคองเชือกแล้วดิ้น แล้วก็ผิดท่าแล้วกระดูกหักเลยนะนี่ ให้เบิ่งลักษณะพื้นฐานไว้ เบิ่งน่าจะหักนะครับ จับเบิ่งแล้วครับนี่ ได้จับเบิ่ง ฟ้าโครงสร้างมันผิดรูปไปแล้วนี่ ครับ
นี่แหละคันนี่
ฮะ
กะ กับ แม่นกับเพิ่น
โอ้ งัวกำลังสิก้าวขาขึ้น
นั่น แม่นนี่ แม่นแล้วนี่ ลักษณะนี่นะ
งัวน้อยมันแล่นขาไปโลด มันจะขัด
ก็เห็นหักหลายตัวได้ลักษณะนี่ เกิดจากของเชือกเจ้าของแล้วดิ้นแล้วก็ลงผิดท่าแล้วก็หักเลยนะครับ ผิดท่าเลย
นี่ครับ มันจะขึ้นนี่
หืม
มันจะขึ้นนี่แล้ว มันกำลังจะก้าวขึ้นแล้ว ขาหลังมันนี่ ขาหน้ามันขึ้นแล้ว
ขึ้นกันแท้หน้า น้ำหนักเพิ่นผิดเนาะ
ครับ งัวน้อยสองตัวน่ะมันใหญ่เติบแล้ว มันพอทนเข้าแล้ว
เออ
มันของกันมา
ของกันแล้วก็ไล่กันบัดเนี่ย
ครับ
แล่นมานำกัน
พาไปสิเป็นบ่
พากัน
ส่วนเพิ่นน่ะนะ มันก็จนหงายลงมาพี้แล้ว
เออ เออ เออ
ครับ ที่แรกมันจุดเนาะ แต่แค่เดี๋ยวผมก็ผูกไว้นี้กว่า ที่แรกว่ามันบ่ปานใดนะมัน
ขาหักล่ะครับ แต่เพิ่นจะ ต่อไปกล้ามเนื้อเพิ่นก็สิแข็งขึ้นได้ เป็นหยังดอก
มีโอกาสเซาอยู่บ่
กะกระดูกเพิ่นต่อกันหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวกล้ามเนื้อแข็งขึ้น แข็งขึ้นก็ได้ แต่ว่า
บ่ได้แล้ว เฮาสิเลี้ยงไว้นี่แล้ว
แต่ว่าเอาไปไว้นี่จะได้หมอ
ครับ
มันจะไปได้บ่
ไปได้บ่
ไส
จักหน่อยหาฝนตกเขาก็มาไถนา นาเขาสามีถง
ไปได้ คอยจูงไปได้อยู่ คอยจูงเพิ่นไปได้อยู่ เพราะว่าขาหลังเพิ่น ถ้าแม่นเป็นขาหน้าก็สิอันนั้นเนาะ <laughs> นี่ขาหลังรับน้ำหนักหลาย ขาหักล่ะครับ นี่ของแท้ล่ะครับ นี่ 100% ละ เบิ่งกระดูกผิดรูปนี่
มันก็สิลงอย่างแฮง อุ้ย แฮงสิได้
ลงแล้วครับ ลงน้ำหนักลง ลงหลาย
ลงเนาะ
หลายโตแล้วครับ หักแบบนี้นะครับ เป็นหลายโตแล้ว
เศร้ามันสิเป็นปกติได้บ่ มันก็สิเป็น
กะผิดรูปอยู่ ว่ากระดูกมันหักเลยเด้ แต่ว่าถ้ากระดูกมันจะต่อกันกล้ามเนื้อแข็งโตมันก็ใช้ได้ปกติอยู่ แต่ว่าการเดินมันก็สิบ่คือเก่า บ่คือปกติครับ แต่มันก็กล้ามเนื้อมันก็แข็งหรอก เพิ่นจะ ร่างกายมันจะสร้างของเพิ่นเองหรอก ธรรมชาติ
เอ้า เจ้ามันกินมันเนาะ ข้าวเดียว
ครับ แต่ถ้าเราต้องหาแนวดามไว้นำ แล้วหาแนวมาดาม เอาดามไว้แล้วก็ผ้าก๊อซเคี่ยนนำเด้อ ผ้าก๊อซน่ะ วิธีการเด้อครับเด้อ ใส่ผ้าก๊อซเฮามัดนะ มัดของคนเฮานั่นแหละ เอาดาม เอาที่จะเป็นพลาสติกที่แข็งก็ได้ มาดามสองข้างประกบ แต่ถ้าจะเป็นไม้เนี่ย บางเทื่อเพิ่นย่างมันจะเกิดแผล คือให้เพิ่นมาดามให้เพิ่นแข็งไว้นะครับ ก็ลักษณะมันก็จะอ่อนครับ กว่าเพิ่นจะต่อกันมันก็ใช้เวลา
ข้อใดมันหักช่วงไตบ่
ถ้าคอลุ่มนะครับน่ะ ก็งอนั่นน่ะ นี่ นี่คอนี่ คอลุ่มครับ ได้ เฮาก็กอด กอดเคี่ยนคอ นี่ก็คอเทิงก็พอดี มันหักช่วงระหว่างคอนี่ครับ นี่ นี่ โอเค ถ้าเป็นลักษณะนี้อุบัติเหตุ เฮาก็เกษตรกรก็ดูแลเองได้อยู่ครับ นั่นนี่ เดี๋ยวเพิ่นจะกล้ามเนื้อเพิ่นจะแข็ง กระดูก เฮาก็ต้องหาแนวมาดามเพิ่นนำ ซอยเพิ่นเนาะ เฮ็ดเด้อ
ก็ให้จับอยู่บ่ขาบ่
จับอยู่ดอก